ครับผม พ่อคำเพชรมาเขาคิวล่อคิวเนาะพี่ มาอยู่ติดฝั่งโซปลาวพี่ได้พี่น้อง จนเกือบจูเรือนอรคอของทหารลาวเพิ่นเนาะ จอดสีขาวๆเรือนอปคเพิ่นพี่น้อง พ่อคำเพชรมาจอดล่อคิวสิตกมองอยู่พี่ใด พี่ ทำไมมันคักพี่เด้อพี่น้องพี่ มากับแม่น้องพรทิพย์คือเก่าละมื้อนี้เออ
อยู่กลางโขงพี่น้อง
อ่านี่หิมฝั่งลาวพี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้อากาศก็มืดครึ้มมาแล้วเด้พี่น้องเจ้าฝนสิตกค่ำพ่อคำเพชรบ่จักลองมองบ่ทันแล้วก็บ่จัก อ่ะสิต่อพ่อใหญ่ ขดหันแล้วกำลังซาวตีนว่ำว่ำว่ำสิตกแล้วตกมองพี่น้อง ท้องฟ้าก็มืดครึ้มซ้ำสารบานนี่พูน มีลมมีฝนมาซ้ำบ่จักเอ้ยเนาะ เอาพี่น้อง จะมาลุ้นพ่อคำเพชรสิได้บ่สิมานบ่เนาะลองแหลก มามื้อนี้วันเสาร์ก็เลยมาลองมองไล่มองน้ำเพิ่นพี่น้องไปมาลุ้นว่าลองแหลกพ่อคำเพชรสิมานบ่แต่ยังบ่ทันได้ตกมองดอกครับผม พี่น้อง ตกมองตกมอง ตกมองรอมอง อย่าลืมกดคลิปเด้อล่ะ เออ เออ ตกสิละพี่น้องเลย แหน่งน้ำแหน่งแล้วมองก็ได้ พายเรือนำ วิธีตกมอง ชอบกันที่ ให้เรือ อ่ะพี่น้อง หลังจากพ่อคำเพชรตกมองแล้วเนาะ กสิมาดึงมองนี่เด้พี่น้องวิธีรอมองไล่มองนี่มาดึงเลยดิ พ่อคำเพชรตกลองลงมาประมาณห้าหกนาทีนี่แหละบ่ลายบ่ยาวเนาะ เขาก็สิมาดึงนี่แหละนี่พี่น้อง ดึงมอง ว่ามันสิมีปูมีปลาบ่ นี่แหละนี่ลองมอง มีบ่ปลามาลุ้นกันพี่น้อง มื้อนี้ปลาบ่ค่อยหลายปานใดดอกครับ ปลาบ่ค่อยหลายเด้อมื้อนี้เด้อ จักสิถือบ่ถือซ้ำเนาะ มันบ่แน่นอน ถ้าปลาได้หลายแม่นอยู่เฮาดึงขึ้นสิตัว ม่วนมื้อนี้ปลาบ่ค่อยมีปานใด มาลุ้นเบิ่งว่าสิได้จักโตพี่น้องอุ้ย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 ถืออยู่เด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวบ่ปาก <laughs> เออเขาก็เพียรว่ามันถึงบ่ถือเดี๋ยวตัวหนึงแหละครับผม ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งตัว เอา ได้แล้วได้แล้ว หนึ่งตัว บ่สู้มองสำดอกบ่สู้ในมือสำดอก เห็นตัวเดียวเห็นบ่ มองของกระเพชร ได้จักสี่หาโตเนี่ยบ่เนาะพี่น้อง ในตัวหนึ่งล่ะดิ ปลาปาก ปลาบ่ค่อยหลายพี่น้องมื้อนี้ คันถือก็สิถือห่างๆเนาะ คนลองมองไล่มองก็ บ่บ่มี ถืออีกแล้วพี่น้องถืออีกแล้ว ถืออีกแล้วตัวที่สองนี่นี่นี่ปลาปากปลาปาก ถือถือ สองตัว ได้สามตัวพี่น้องเด้ ตัวนี้ปลาอีเก๋เด้อนี่เด้อ ฮะ สามตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ย่อนขาลงนี่คือกวกหนามเด้อพี่น้อง กวกหนามนะ กวกหนามบ่ให้มองเฮาปีน แม่น้องพรทิพย์ก็เป็นมือกล้อง ได้สามตัวหั่นบ่เนาะ ไอ้จักสี่ห้าตัวตีเนาะพี่น้อง ถ้าอยู่ได้สามตัวแล้วก็ปลา ปลาสองเนาะ นี่สามตัวอันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเลย บ่ได้ลงคลองมาหลายมื้อ โอ้เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ พ่อกำเพชรบ่ได้ลงพ่อกำเพชรเป็นพานโลงเป็นนักการพานโลงพี่น้องเอ้ย นอกจากวันเสาร์อาทิตย์ในลงมาอยู่คือจังซี่แหล้ว วันธรรมดาก็ไปโรงเรียนบ่แม่น นักเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยได้สามตัวน่ะพี่น้องเอ้ย เอานี่ <laughs> สามโตก็ยังไข่เนาะ พอปลาขึ้นบ่ค่อยหลายพี่น้อง ถือปลาขึ้นหลายกับมวนอยู่ มองพ่อคำเพชรซบโตนไว้ โตนซบเหนือมอง คือซอยกันเลยยาย ปดออก โอ้ยมีจีรีอยู่กัน สามโตนบ่เนาะ ส่งปลายบ่มีเลยพี่น้องพอจีหัวพอใหญ่กดเอาเบิดแล้วพอ พอใหญ่กดเอาเบิดแล้วเนี่ยนะ เห็นได้เลย เหนือมองพอก็เพชรก็ มองอันนั้นคือหมูดอก โตนของมันพันกัน ลาพี่น้องเอ้ย ในสามโตหันละสุดเลย เบิ่งเลยนี่ <laughs> ในสามโตอีหลีครับ ทั้งทางปลายผมมีปลาเลยมีแต่มองสาวขึ้นซื้อๆ เฮ้เฮ้ อ่าร่างนี้ก็เนื้อมองขาวมองขาด ขาดอย่างนี้แหละ แยกกับเบิดฤดูการไล่มองและถิ่มมันเลย เอ้ย เบิดเลยสุดเลย สุดแล้วฮะ ไอ้สามตัวพี่น้อง ฮะครับผม ยังไข่ผมมีพ่อโต ลองแหลกของพ่อของเพชรเนาะ ไป เข่าฐาน ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขงเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย